อันนี้เป็นไฟ PCX 150 นะครับ ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัด ให้เราซ่อมนะครับ ก็เบื้องต้นนี้เราเช็คเบื้องต้นละ นะครับ ก็ ดูสภาพไฟหน้านะ คือไฟหน้าเนี่ยมีรอยแตกด้วยนะครับ มีรอยแตก มีรอยชนอ่ะ มีรอยชน มีรอยแตกด้านใน ด้านในมีรอยแตก นะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะน้ำเข้าจากฝนตกแล้วส่วนหนึ่งละ แต่คันนี้เนี่ยเจ้าของแจ้งมาว่ามีการจมน้ำ มาดูนะ นี่ไฟ ตัวไฟนี่มีการจมน้ำมา นี่ไฟท้าย นี่ไฟท้ายนะ โอเค เบื้องต้นนี้คือ เจ้าของรถบอกว่าให้ซ่อมไฟเลี้ยวให้ติด นะครับ ส่วนไฟหรี่ ไฟสูง ไฟต่ำเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ ไฟหรี่กับไฟเบรกเนี่ยไม่ต้องยุ่ง เอาแค่ไฟเลี้ยวติดก็พอ นี่นะ ก็เบื้องต้นที่ผมเช็คแล้วเนี่ย ก็คือไฟหรี่ทำงานเข้าปกติ ส่วนไฟสูง กับไฟต่ำเนี่ย อันนี้ต้องเทสที่รถนะครับ เราจะไม่มีการแตะต้องไฟสูง ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟหรี่เนี่ย เราจะไม่มีการแตะต้องใดๆทั้งสิ้น ส่วน ไฟท้ายก็เหมือนกัน ตัวไฟหรี่กับไฟเบรกเนี่ย เราก็จะไม่มีการแตะต้องนะ แต่ว่าเราเช็คเบื้องต้นแล้วว่า ไฟเนี่ยยังทำงานอยู่ปกติทำงานอยู่ แต่ถามว่าปกติไหม มันก็ไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ อันนี้เราจะ ทำการซ่อม อันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ผมประเมินแล้วว่า เดี๋ยวไฟหรี่เนี่ยไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ย เราจะทำการแปลงใส่เป็นหลอด T10 เลย นะ เพราะว่าต้องการที่จะคุมงบ ให้ประหยัดคู่หน้านี้ก็น่าจะค่าซ่อมคู่หน้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน1,000นะครับ ก็จะใช้เป็นหลอด T10 เลย นะครับ ก็จะใช้ไฟเลี้ยวได้ปกติ นะ เราก็จะเทสระบบให้เรียบร้อย ส่วนไฟหลังเนี่ย ไฟหลังก็ อาจจะต้องแปลงเป็น T10 เหมือนกัน เพราะว่าเพื่อคุมงบให้ประมาณข้างหลังเนี่ยค่าซ่อมอยู่ประมาณ600ส่วนข้างหน้าเนี่ย ค่าซ่อมประมาณ800ก็คุมแล้วน่าจะอยู่ประมาณรวมส่งกลับประมาณไม่เกิน 2,000 ตามที่ลูกค้า แบบขอมาก็คือค่าซ่อมเนี่ยขอหน้าหลังเนี่ย รวมส่งกลับอะไรไม่เกิน 2,000 ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่เนี่ยเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติไป ก็เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแล้วกัน แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเราอาจจะการรื้อมาทำความสะอาดให้เลย ไฟท้ายก็จะรื้อทำความสะอาดให้เลยนะครับ ก็คันนี้ผมจบเคสไปที่ประมาณซ่อมไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังรวมเทสระบบรวมล้างทำความสะอาดเนี่ยรวมส่งกลับก็ประมาณ 2,000 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูตอนที่ ทำเสร็จอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ช่างแฟลตยะลา FY อะไรแต่งขอบคุณมากครับ